สวัสดีครับเพื่อนๆ วันที่ 4 พฤศจิกายน 67 นะครับ เรามาลงลึก ในเรื่องออกจากสังสารวัฏ ตั้งแต่ตอนที่ 6 จนถึงตอนที่ 10 นะครับ ก็ สักยทิฏฐิ สังโยชน์ 10 ข้อที่ 1 ความเห็นผิดๆนะครับ ที่ทำให้ สัตว์ ไม่สามารถ ออกจากสังสารวัฏได้นะครับ ก็ ยังเห็นผิด สัตว์ยังเห็นผิด ว่าขันธ์ห้า เป็นตัวตน ของสัตว์ ดังนั้น การเริ่มต้นปฏิบัติธรรมภาวนา อานาปานสติ ข้อที่ 7 ก็คือสัมมาสติ แล้วพัฒนาขึ้น เป็นข้อที่ 8 สัมมาสมาธิ หรือดวงจิตตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจอย่างเดียว การฝึกสติ ก็ไม่สามารถ ที่ชี้มาที่สัตว์ ดูลม หายใจของขันธ์ห้าได้ ดังนั้นพื้นฐาน สักยทิฏฐิ ความเห็นผิดๆที่ว่าขันธ์ห้ายังเป็นตัวตนของสัตว์ และ มรรคที่มีองค์ 8 ข้อที่ 1 คือความเห็น ไม่ชอบ ว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตนของสัตว์ การเริ่มต้นฝึก ปฏิบัติ ธรรมภาวนาอานาปานสติ ก็ไม่สามารถที่จะชี้ มาที่สัตว์ได้ ก็คือสัตว์ การฝึกแยกขันธ์ห้าออกจากสัตว์ ก็ไม่สามารถชี้มาที่สัตว์ มองลม หายใจเข้าและออก ของขันธ์ห้าได้ เพราะ มีความเห็นผิด ว่าขันธ์ห้า เป็นตัวตน ของสัตว์ หรือขันธ์ห้าเป็นตัวตนของเรา ตัวเรากับขันธ์ห้า เป็นตัวตนเดียวกัน ไม่สามารถที่จะแยก ฝึกแยกออกจากกัน หรือแยกออกจากกันได้ ในข้อที่ 7 ก็คือสัมมาสติ ก็ใช้ไม่ได้ผล การฝึกสติ ก็ไม่สามารถฝึกแยก ขันธ์ห้าออกจากสัตว์ได้ อันนี้คือเหตุผลข้อแรกเลย ซึ่งเกิดขึ้นกับปุถุชน ทั่วๆไป